โยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม SA Somchai แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cry of Fear ในโหมด co-op กันอีกแล้วนะครับถ้าเอออันนี้ปะนั่นถ้าจำไม่ผิด เริ่มเลยนะครับ เริ่มมาให้ผมเลย โหดเกิน ตอนที่สิบความคิดที่มากมายเหลือเกิน เอ้า กระจอก กระจอกบอกเลย โอเค ทางนี้เปิดไม่ได้จำได้อยู่ โอเคเอาละตอนนี้เราก็ขึ้นไปกัน อ๋อ โอ้ semi-auto อ่ะ คือเชี่ยอะไรวะ โอ้เชี่ย น่าจะมีลูกซองอยู่แถวนี้เดี๋ยววะ ไม่มี โคตรบ้า ไอ้เหี้ยเกลียดเกมนี้ว่ะ อ้าวลูกซองลูกซองเจ๋งเจ๋ง เอาล่ะทีนี้เราจะรอดไหมเราก็มาดูกันนะครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ๋ง จะผมไม่ตายวะ เอา ครับ สิบนะเกิน เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ ดูมากมาจากห้องนี้ แล้วมันทำไมวะ จะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมันตกมาตรงไหนวะ ตกมาตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เฮ้ย เราไว้ใจมีลูกซองไว้ก่อน วิ่งขึ้นได้ปะ มีจอยมาคีแพด คีแพด เอ๊ะ ไปไหนต่อวะ ไปสมัน to rescue him ไม่บอกหน่อยเหรอพี่ บอกหน่อยก็ได้ อ๋อนี่ เสียงมาจากไหนวะ หนึ่งนัดสองนัด สามนัด สามนัดไม่ตายเว้ย ตายแล้ว โอ้ แย่นะ นี่ มีอะไรมา เราจะให้ดีก็เราจะประหยัดกระสุนกันดีกว่า โว้ โอ้มีแต่ โอ้ โอเค อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ทำไมวะ ใจเลยพี่ผมตกใจมาก เปิดเสียงดังด้วย ตกใจตกใจ มากเกมนี้ เฮ้ยโอ้ย หน้าไปหนึ่งที ไปต่อดิไปต่อ นี่ดู พี่เคยโดนประตูอัดหน้าตายปะ เกือบละ อะไรเนี่ย อันนี้ ไม่เชื่อมันต้องมีอีก มา ออกมาละ <laughs> เมื่อกี้ได้ยินเสียง Watch out for the trees ระวังต้นไม้ เดี๋ยว ทางไหนวะ อันนี้วะ เดี๋ยวตกใจเจ๋งดีเจ๋งดีพี่ตกตกใจ เฮียแม่งทำกูเจ็บด้วย เฮ้ย โอ้ย เจ็บนะเว้ย เนี่ย โอเคแล้วมาหนึ่งเดย์ยังไง ชี้พวกเราอยู่หน้าบ้านนะ เชี่ยปืนเติม จะบอกนะว่ามันมีสองตัว ไม่เอาอะไรอ่ะ ชี้บ้านหลังนี้ปะวะที่ นี่แล้ว ไม่มีอะไรแล้วไก่เฮียนั่น กระสุนหมด drop สาม เฮียมีไม้ให้กูสองอัน มึงเอาไม้ไปทำหรือวะ ปล่อยให้ตรงไป เอา มาดิมาดิ อุ้ย กูไปจังวะ ว้าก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  ฮ่าฮ่า แค่นี้เองเหรอวะ เก็ตจอก ไอ้สัสเซกัน แค่นี้เองกระจอก ก็มอร์ฟินไซริง โอเค อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ไม่กูยิงน้อยหรอก ไม่ได้ตั้งใจนะพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจ บอกตรงๆเกมนี้ เกมนี้โหดมากพี่ โอ้ Hunting Rifle จำทางได้จำทางได้ ทำไมต้องบิ้วบรรยากาศให้น่ากลัวด้วยถึงไหนมันก็ไม่มีอะไรเลย น่ากลัวจริงๆครับผมกลัวแล้ว มีเสียงลมเป่าอยู่ซ้ายหูด้วย เขาเรียกว่าหูซ้ายไม่ใช่ซ้ายหู เว้ย bro <laughs> เฮ้ยมันทำอะไรพี่ว้ามันทำอะไร โอ้เห็นตูดด้วยโอ้ เห็นตูดเออ ไอตัวนั้นมันก็เออมันเอากับเราว่า เห็นปะ นี่ เออสำเร็จ ตอนที่สิบเอ็ด ทุกอย่างจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ไป ไป เอา ลงไปลงไปได้ไหม ฟัง ลืมดูเลือดตัวเองลืมดูเลือดตัวเอง อ่าลืมดูเลือด มี เอ็ม เค มี เอ็ม สี่ มี เอ็ม สี่ อยู่ แถวไหนวะ แถวเนี้ยแถวเนี้ยอยู่ฝั่งเนี้ย โอ้ยไม่มีไปละ มีไหมเนี่ย โอ้ไม่ อ๋อ เออเออ โอ้เจ็บใจโอ้เจ็บใจพี่ผมเจ็บใจอ๋อเจ็บใจ โอ้ ไม่มีมอร์ฟีนไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย เอาไอพี่จะตายอยู่แล้วเนี่ยจะเอาตัวปืนมายิงผมอีก ก็ยังไงก็ตาม งั้นผมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากรับชมต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง สะ Somchai ด้วยนะครับซึ่งผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ